สวัสดีครับทุกท่านครับ ทุกท่านเคยไปล็อกอิน Facebook ไหมครับ แล้วก็ลืมออกจากระบบ ในอุปกรณ์เครื่องอื่นหรือที่อื่นนะครับ กลับมาถึงบ้านเพิ่งจะนึกขึ้นได้ หรือเราอยากจะรู้ว่าตอนนี้มีใครไปล็อกอิน Facebook ของเราอยู่หรือเปล่านะครับ สามารถทำได้นะครับ วิธีการนะครับให้มาที่ตัว Facebook นะครับ แล้วไปที่อื่นๆนะครับ ที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับ และมีจุดสามจุดประกอบอยู่นะครับ ถ้าใน Android ก็จะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ จากนั้นนะครับไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ เลื่อนลงมาได้เลย เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาครับ การรักษาความปลอดภัย แล้วไปที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ ตรงนี้ครับจะเห็นเลยครับ อุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่ คลิกไปครับดูทั้งหมด อ่าเห็นไหมฮะ ขึ้นมานะครับ อันนี้คือที่เราเคยไปเข้ามาหรือเราอาจจะเข้าค้างไว้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ออกนะครับ เราสามารถที่จะออกได้นะครับ สมมุติว่า ผมพบว่าตรงนี้เนี่ย iPad เนี่ยผม เอ่อเกิดไปค้างไว้นะครับ แล้วก็ลืมออกอาจจะเป็นของคนอื่นนะครับ ไปยืมเขาใช้ ผมก็คลิกเลยครับปุ๊บ ออกจากระบบตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเครื่องนี้เป็นของใครนะครับ และเราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเครื่องนั้นเลยนะครับ แต่มันมีชื่อ ว่า Facebook เราเนี่ยถูกเข้าสู่ระบบอยู่ในเครื่องนั้น แปลว่าน่าสงสัยแล้วนะครับ อาจจะถูกแฮ็ก ให้เรากดรักษาความปลอดภัยบัญชีนะครับ เพื่อเป็นการ กระทำการขั้นต่อไปนะครับ ว่าเราเฮ้ยเราโดนแฮ็กนะอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเรารู้เนี่ยเฮ้ยเครื่องนี้เราไปเข้ามาเองแหละ แต่เราลืมออกนะครับ แล้วก็คลิกที่เมนูของเครื่องนั้นๆนะครับ อื่นๆ ตรงจุดด้านขวามือตรงนี้นะครับ ออกจากระบบ นะครับเรียบร้อยครับ iPad ออกไปแล้วนะครับมี iPad อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ออกจากระบบ แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ มาตรวจสอบได้มาออกจากระบบได้ผ่านตรงนี้เลยนะครับ บางคนก็อาจจะตกใจว่าเฮ้ยไปเข้าเครื่องที่มหาลัยไว้นะครับ ลืมออกจากระบบจะทำอย่างไรนะครับ ก็กลับมาครับสามารถทำผ่าน Facebook ของเราเองได้ครับ ไม่ว่าจะอุปกรณ์ไหนโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์ทำได้นะครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับการใช้งาน Facebook อย่างปลอดภัยนะครับ ด้วยการตรวจสอบการเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็มันออกจากระบบในอุปกรณ์อื่นๆ ไว้ตลอดนะครับ เพื่อป้องกันการถูกแฮ็กนะครับผม ก็ต้องขอขอบพระคุณครับพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับผม สวัสดีครับ